สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้ว เด็กจี้ วันนี้นะคะ พวกเราออกมานอกสถานที่ เพราะว่าวันนี้เป็นช่วงติดตามชีวิตเด็กจี้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ เกาะลอยศรีราชานะคะอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี แต่ตอนนี้ไม่ใช่เกาะลอย ตอนนี้สวนสาธารณะเกาะลอย ดูไปรอบๆ เมื่อกี้ใครวิ่งผ่านไป <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ <laughs> สายห้อย ก็จะเดินไปเรื่อยๆ ในนี้นะคะ ก็จะมี นก แห่ไม่ใช่ เวทีแอโรบิกขึ้นไปเล่นได้ปะวะ ไม่ได้เหรอ
ไม่ต้อง เราอย่าเสียงไปเลยนะ
ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น นี่คือโรงเรียนเรา มาหันมา ตรงนี้ เห็นเขากำลังเล่นเปตองกันอยู่นะคะ ก็เล่นเปตองไง เขากำลังเล่นเปตองกันอยู่
วันนี้ขาดไฟกับพลอยนะคะ ไฟกับพลอยมีภารกิจ
ใช่ค่ะไฟกับพลอย ไฟพลอยมีภารกิจนะคะ
นี่เห็นไหมร้านอะไร ร้านขายของ เอาน้ำอะไรนะน้ำแดงน้ำอะไรน้ำอะไรอะไรเนี่ย
แม่ค้าสุดสวย
อันนี้ถุงอะไรคะ
เฮ้ย นั่นคือต้นอะไรอ่ะ ซูมสิ ซูมสิ เห็นไหม เห็นกันเปล่า ต้นนั้นนะคะ ที่เป็น อ้ยอย่าบัง ที่เป็นจุดสนใจนั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้นะถือกล้องอยู่นะ เอากลับก่อน โอเค ต้องทำมือให้นิ่งที่สุด นี่นะคะคือต้นที่เราจะมาถ่าย ก็คือต้นคริสต์มาสนะคะ
เราไม่ใช่ต้นสน
ดูข้างใน แหม ข้างนอกสวยงามข้างในล่ะคะ
ตุ้ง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 
ขอขอบคุณสถานที่สวยๆที่ เกาะลอยศรีราชานะคะ อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ ถ้าว่างๆ เดี๋ยวจะไปที่เกาะลอยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่านะ โอเค ติดตาม part หน้านะคะ